ยายครูขาอาการบ้านหมุนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อตอนไหนคะยายครูขา
รอบแรกเข้าโรงพยาบาลรักษาออกมามันหายมาเป็นอีกรอบสองไม่หายนอนอยู่ดีๆพลิกตัวแบบนี้แหละบ้านหมุนเลยหมุนมากๆใจจะขาดเลยแหละ
อ่าฮะ อ่ะ จ้ะ
มันจะตายอย่างเดียวเลยแหละมันหมุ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 นแล้วมันก็หายใจก็ไม่ออกมันใจสิขาดเลยค่ะ
เพิ่มเติม
ออกจากโรงพยาบาลไปนอนอยู่บ้านลูกประมาณเดือนหนึ่งก็เลยเปิดหาดูใน
ค่ะ
โทรศัพท์สั่งมากินวันที่สองสองเม็ดงูหัวขึ้นได้กินถึงวันที่ห้าดีขึ้นต่อไปกินสิบเม็ดลุกขึ้นได้เองเลยลูก Ucore กินแล้วจะทำให้เราอาการดีขึ้นก็เพราะยาตัวนี้แหละที่เราฟื้นตัวขึ้นมาได้ถ้าเราไม่เจอตัวนี้ไม่รู้จะไปกินยาที่ไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอร่องคำค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะวันนี้นะคะเดี๋ยวชิวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะลูกค้าเคสนี้นะคะหาข้อมูลเองนะคะสั่งซื้อเองเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวช่วยเอ่อแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่คะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อทองพันธ์ภูธรฤทธิ์อายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
คุณแม่ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะหนูจะได้เรียกถูก
เขาเรียกยายครูค่ะ
ยายครูนะคะ
ค่ะส่วนมากบ้านนี้จะเรียกยายครู
ยายครูนะคะโอเคยายครูค่ะขอย้อนความกลับไปหน่อยค่ะว่าอาการบ้านหมุนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อตอนไหนคะยายครูคะ
จ้ะ ตอนกลางคืนเป็นมันเป็นสองรอบ
ค่ะ
รอบแรกเข้าโรงพยาบาลรักษาออกมามันหายมาเป็นอีกรอบสองไม่หายนอนอยู่ดีๆพลิกตัวแบบนี้แหละบ้านหมุนเลย
อ่าฮะ อ่ะ จ้ะ มันเป็นนานหรือยังจ๊ะ
ปีหกห้า
ปีหกห้าก็คือเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะรอบรอบที่เป็นเยอะๆเป็นมากๆหนักๆเนี่ยสิงหา
ปีที่แล้ว อือฮึตอนนั้นมีใครอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เก่งสองคนตายายเรียกลูกมารับไป
อ่าฮะ แล้วทีนี้ก็มีการไปหาคุณหมอคุณหมอได้ให้ยาอะไรมาทานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยมียาไปนอนอยู่สองสามคืนแล้วก็บอกให้กลับบ้านขอนอนอยู่อีกก็ไม่ให้อยู่
พออาการมันกลับมาอีกอะตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างอะพออาการมันกลับมาอีกแล้วอะ
ก็เหมือนเหมือนบ้านหมุนเหมือนเดิม
ค่ะ
หมุนมากๆใจจะขาดเลยแหละหายใจก็ไม่ได้
เพิ่มเติม
ออกจากโรงพยาบาลไปนอนอยู่บ้านลูก
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยเปิดหาดูใน
ค่ะ
โทรศัพท์
ค่ะ
ก็พอดีไปเห็นเขาเป็นผู้หญิงนะเป็นสาวอยู่
ค่ะ
ก็เลยสั่งมา
อืม
สั่งมากินเก้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งกล่อง
อ๋อค่ะ
พอมากินวันแรกวันที่สองสองเม็ดงูหัวขึ้นได้
จากตอนแรก
ตอนแรก
ที่เรานอนเฉยๆเลย
นอนติ่งไม่ได้กับทำอะไรไม่ได้
อือฮะ
มากินสองเม็ดพองัวหัวขึ้นได้
อืม
ต่อไปกินถึงวันที่ห้า
ค่ะ
ดีขึ้นต่อไปกินสิบเม็ดลุกขึ้นได้เองเลยลูกไม่ต้องมาทำแบบนี้
เออถามยายครูหน่อยว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วป่ะคะเชื่อในอาหารเสริมอยู่แล้วป่ะคะเมื่อก่อน
ไม่ไม่
ไม่เคยเชื่อเลย
ค่ะไม่
นะคะแล้วทำไมวันนั้นยายครูถึงถึงสั่งอาหารเสริมมาทานล่ะ
เออมันเป็นมากมันอยากหาย
จ้ะ อืม
นั่นแหละ มันเป็นมาก
อืมอันนั้นก็คือไม่ไหวแล้วก็ก็เลยต้องสั่ง
มันอยากหาย เออไม่ไหวแล้วเป็นยังไงก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ก็อยากหาย
ค่ะยาหมอก็เอาไม่อยู่แล้ว
มันทรมานมากไม่อยู่แล้ว ยาหมอก็เอาไม่อยู่
ค่ะ ก็เลยลองสั่งมาทานทีนี้ก็เลย
ลองมาทานดูดีใจมากๆเลย
ค่ะเชื่อว่าที่เราหายก็เพราะตัว Ucore เนี่ยแหละที่ทำให้เราหาย
คิดว่าตัวนี้แหละ เรากินรอบสองส่งมาสามกล่อง
ค่ะ แล้วก็มีการสั่งเพิ่มด้วย
สั่งเพิ่มด้วย
จ้ะ
มาอยู่บ้านก็สั่งมาอีกสามกล่อง อีกตอนรอบสุดท้ายก็สามกล่อง
การนอนหลับของเราดีขึ้นไหมคะยายครูคะ
ก็ดีค่ะ เขาบอกว่าให้กินแต่เฉพาะก่อนนอนใช่ไหม
จ้ะ
ก็เลยถามว่าขอกินตอนเช้าได้ไหมก็ก่อนนอนก็เลยขอกินตอนเช้าก็ก่อนนอน
ค่ะ ตอนนี้อาการบ้านหมุนกลับมาอยู่ไหมคะมีอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่บ้าง
อ่าฮะ
ถ้าพลิกตัวแรงๆเราต้องค่อยๆพลิกเพราะว่าเราก็อายุมากแล้วทำอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
นอนก็ค่อยพลิก
ค่ะ
ค่อยๆตะแคงเอาลุกก็ค่อยๆลุก
ค่ะ
กลัวว่ามันจะหมุนอีก
ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นไม่ได้ทาน Ucore คิดว่าอาการอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้เนาะยายครูเนาะ
ค่ะ
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้ยายครูนะคะช่วยช่วยฝากถึงคนที่เขามีอาการบ้านหมุนนะคะเผื่อเขากำลังหาข้อมูล
อืม อืม
ฝากถึงคนที่หาข้อมูลให้เขามาทานตัว Balance Ucore ค่ะ
ค่ะ ใครๆที่ป่วยเป็นโรคบ้านหมุนนั้น ให้มาดูอายาตัวนี้ Ucore กินแล้วจะทำให้เราอาการดีขึ้น ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูกับฉันก็ได้
ถ้าใครถามว่ายายครูเป็นหน้าม้าให้ Balance Ucore หรือเปล่ายายครูตอบว่าอะไรดี
โอ้ยไม่มีเป็น ประสบตัวเอง
<laughs> ค่ะ
ประสบการณ์ตัวเอง กินได้เอง ใครไม่เชื่อก็ลองมาถามดูก็ได้ สั่งเองซื้อเอง
เต็มสิบคะแนนยายครูให้
อืม
Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
โอ้ก็เต็มสิบไปเลย้
โอ ขอบคุณมากเลยนะคะถามอีกนิดนึงค่ะว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะยายครูค่ะ
อืมค่ะ ไม่แพงค่ะ
จ้ะ
พอพอสู้ได้
แล้วก็ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ ก็ดีขึ้นค่ะทำให้เราดีขึ้น ก็เพราะยาตัวนี้แหละที่เราฟื้นตัวขึ้นมาได้
อืม
ถ้าเราไม่เจอตัวนี้ไม่รู้จะไปกินยาที่ไหน
ค่ะ
ทำให้เรามีชีวิตขึ้นมาได้
โอ้โหนะคะจากคนที่ไม่เคยเปิดใจในอาหารเสริมเลยนะคะพอมาเจอ
เออ
Ucore นะคะก็ทำให้ยายครูนะคะหายจากอาการของโรคบ้านหมุนนะคะทำให้อาการบ้านหมุนดีขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณยายครูมากเลยนะคะที่เปิดใจนะคะให้ Balance Ucore ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะหนูก็เลยเอา
ค่ะ ค่ะค่ะ
Balance Ucore มามอบให้ยายครูนะคะอีกสามกระปุกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ใครนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะหรือว่าคนที่คุณรักคนใกล้ตัวคุณนะคะมีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะก็อย่าลืมนะคะสั่ง Balance Ucore นะคะไปดูแลสุขภาพกันนะคะเพราะว่า Balance Ucore นะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะก็วันนี้นะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะใครนะคะที่มีอาการนะคะก็อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะเพราะว่าวันนั้นนะคะเมื่อมาแก้ไขมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะหรือว่าจะเป็น YouTube นะคะก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะวันนี้นะคะชิวแล้วก็ยายครูนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับ Balance Ucore นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ถ้าบ่มีตัวนี้จักสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
เพราะว่ายาโรงพยาบาลกินแล้วก็
ของบ่ดีเลยเนาะ
บ่แม่น
ตอนตอนยายสิซื้อนะตอนยายสิซื้อยายคิดหลายอยู่บ่หรือว่าแบบอุ้ยเห็นแล้วก็ซื้อเลย
ก็
มันเป็นหลายไหมค่ะอยากเศร้า
อืม
คือเขาบอกให้ฟังจังซี่ล่ะ อยู่ในอัน
YouTube
YouTube
อืม
เขาก็เอารูปเขาออกมา
จ้ะ
รูปนางอันนี้ มันก็น่าว่าสั่นเขาก็คือเป็นเขาเขาก็บอกให้ฟังว่าเขาไปหาหมอมากินแล้วก็พอซ้ำนั้นไปหาหมอสองเที่ยสามเที่ยก็ก็พอดีขึ้น เขาก็เลยพอตัวนี้คือกัน เขาก็เปิดเบิ่งคือกันนี่แหละเขาไปพอเขาก็เลยสั่งมา
อ่า
มากินเขาว่ามันดีเขาก็อยากลองว่าเขาก็อยากเศร้าไหมอยากให้มันเศร้าไหมค่ะก็เลยสั่งมากินนี่แหละ
ตอนแรกยายเสืออยู่บ่ คิดว่าแบบอู้
ก็สิเสื้อตัวจังค่อยกล้าสั่ง
เขาจ้างมาบอมาเว้าแนวนี้ตอนแรก
เออบ่ได้คิดค่ะ
บ่ได้คิดเนาะ
บ่ได้คิดเลยตรงนั้นคิดว่าเฮ้ยเจ้าของอยากเศร้าแม่ว่าจังซี่ไหมคะนั่นแหละ
หักเสือเขาเลย
ก็เลยสั่งเลย
เออ
สั่งลองมันก็น่าขวดหนึ่งว่าสั่นว่า
อยากรู้ว่าตอนตอนยายครูเป็นหนักๆเป็นยังไงบ้างครับตอนบ้านหมุนน่ะ
โอ
ที่มีอาการ
้ยมันจะตายอย่างเดียวเลยแหละมันหมุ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 นแล้วมันก็ หายใจก็ไม่ออก ก็ร้องร้องเสียงดังๆตามมาฟังตามันใจสิขาดเลยค่ะนั่นแหละ
ลองเสียง อืม
นั่นก็บ่สบายคือกัน
สวัสดีค่ะโอ้ถือ
เออ
โอ้ยถือถืออยู่คอมานะ
กระปุกไว้หน่อย
ตาก็กินไหมครับตาก็กินบ่
<laughs>
บ่ค่ะเราบ่กินเรากินยาหลายอย่าง
อ๋อ
เราเป็นหัวใจความดันทุกอย่าง มันก็สิดีตัวกินแล้วมันจังดีขึ้นเนาะ
อยู่ข้อครับ
ใช่ค่ะ
พอครับ
นี่ อ๋อ
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ
มันไปจับมาอยู่
เออลูกค้าจริงกินจริงลูกค้าจริงกินจริง
คันคัน คันคันมันบ่ดีก็มันสิสั่งหลายเทื่อ
ค่ะ อืม
ออกจากโรงพยาบาลมาก็มาสั่งอี
ครับ
ค่ะ
กรอบที่เป็นนี่เด้ผู้ใดบ่เป็นบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใด
ทรมาน โอ้
บ้านนี่หมุนโอ้ยใจสิขาดค่ะมันบ่แม่นธรรมดา
อ้วกต้องอ้วกอ้วก
บ่อ้วก
มันไม่อ้วก
นะ แต่ว่าบ้านหมุนค่ะ
อืมหนูว่าหนูไปสัมภาษณ์ลูกค้าทรมาน
หมอแฮงจับยกขึ้นยกลงห้องว่าซั่น
เขาก็อยากให้แม่เซาเนาะ
เออ
มันเป็นวิธีการรักษา
อืม
นั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าขยับตัวนี่ต้องค่อยๆค่อยๆเฮ็ดค่อยๆหมุน สิเฮ็ดแรงก็บ่ได้ค่อยๆยอมรับอีหลีว่ายา ตอนเป็นบ้านหมุนนั่น เฮ็ดให้เรานี่ฟื้นได้ กินแค่สองเม็ดรู้แหม เม็ดแรกเม็ดที่สอง โอ้หัวขึ้นได้ ธรรมดาอยู่อยู่ห้องนอนของลูกเนาะคันลูกขึ้นก็สิมีหน้าต่าง ก็สิเอามือจับหน้าต่างก็สิฮ้องโอ๊ยโอ๊ย
อืม <laughs>
มานานเศร้าแท้นานเศร้าแท้
อืม
ลูกก็จมหัว ลูกชาย
ครับ
อ่า ลูกชายเขาสิอยู่นำนั่นดอก
อืมอืม
มื้อใดสิเศร้าเนาะมื้อใดสิเศร้าเนาะ
อืม
พอแต่ลูกได้ก็ลงไปย่างเล่นตารางเลย ย่างข้างล่างเลยเลย
ค่ะ
มันก็ดีตัว
เออ ค่ะ